สวัสดีครับ วันนี้พามา ตีปลาชะโดนะครับด้วยเหยื่อปลอมนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้มากับ ใครก็ไม่รู้นะ นี่มีออกมา2 วันแล้วนะครับ อันนี้เป็นหมายใหม่นะครับไม่เคยมีใครมาตก เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับ คือถ้าท่านเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าต้องได้ปลาแหละนะครับเพราะว่าถ้าคลิปไม่ได้ปลาก็ไม่ได้เอาลงนะ <laughs> ไม่ต้องลุ้นให้ยากเลย <laughs> ไปตามไปชมกัน น่าจะกัดจังหวะจิบนั่นแหละ เห็นตรงนี้แล้วสยองเลยวะ
นู่นข้างในช่องนู่นอะไรขึ้นแล้ว
นี่ตัวเล็ก โอ้ยมาขอเอ้ย
ที่เก่ากำลังจะขึ้นในช่องหลุมเล็กๆอ่ะ เดินเข้ากลางหลุมแล้ว นั่นน่ะ กลางช่องกำลังจะขึ้น ล่องกลางเลย ไปขวามือฝั่งนู้นแล้ว มันจะออกไปล่องโล่งอ่ะ มันเดินหน้าไปทางล่องโล่ง
แหกเลยวันนี้แหกเลยนะ
มาเลยโอ้โหดูไซส์ เอฟ เปิดเกม
เปิดเกมสวยงาม
แสดงว่า โอ้จัด ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ไงก็เลยไม่เปิดกล้อง
ไม่ปกติมันไวกว่านี้
โอ้ปกติไวกว่านี้ใช่ไหมหลุด <laughs> ไวกว่านี้
หลุดไวกว่านี้
อุ้ย
สวยด้วยเมื่อกี้ บทเรียนไว้ อุ้ย กลางลูกเลยเมื่อกี้ ใหญ่ใหญ่ จะทำตามแผนที่วางไว้ละ พ่ออย่างนี้พ่อมันตื่นด้วยไหม
ไม่พ่อมันก็อยู่กับลูกแหละไม่ตื่นหรอกพ่อจะอยู่กับลูกตลอดอะ
คือตัวใดตัวหนึ่งกัดอีกตัวก็อยู่กับลูกใช่ไหม
ไม่ถ้าตัวผู้กัดก่อนตัวเมียจะวนอยู่งั้นยังไม่เข้าลูกหรอก
ได้ปะ ไม่เคยมีประวัติข้างเรือเลยได้ผมเนี่ย ตัวเดิมไก่เก่งตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
อย่าโน้มคันหามันงัดอย่างเดียว งัดเดียว
ตัวเดิม
งัดเดียว
ตัวเดิม
งัดอย่างเดียว
โอ้ ตัวเดิม ตัวเดิมเลย ตัวเดิม ตัวเดิมเลย
ไปใหญ่ออกมา
ตัวเดิมเลย
ไหลนะ
ตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลย
นี่ระวังคัน
ไม่ระวังครับ ตัวเดิมเลย เฉยเลย หลุดแล้วมาอีก
ไม่ใช่คนละตัวคนละตัวคนละตัวเมื่อกี้โอ้โหคนละตัวเลย
เลย
โอ้โหดูไซส์ดิเมื่อกี้ตัวผู้
โอ้ตัวผู้คือใหญ่แท้ โอ้โห
บอกแล้วโอ้โหตัวนี้มันเกิดหน้าอยู่แล้วบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อกี้ตัวผู้ โอ้โหดูไซส์ดิ
มี6ครับตัวนี้6สกกระปีเลยตัวนี้
เอ๊ะเท เดี๋ยวไปชั่งตอนเย็น เดี๋ยวไปชั่งตอนเย็นดีกว่าดูหัวเอามือทาบหัวดูเอามือทาบไม่ใช่ เอามือทาบหัวดู แค่โคตรใหญ่
แน่ ถ่ายภาพนิ่งครับ อุ้ยตรงนี้หมายสวยว่ะ ดูนะดูนะ โฮ่ โฮ่ นั่นไงสะพาน
อะไร
ก็สะพานที่ตรงนู้นถนนใช่ไหม แล้วถนนก็จะตัดเข้ามาไอ้ที่มันเป็นคันคลองอ่ะ ก็จะเป็นคันคลองข้ามมา
ตาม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 
ซ้ำสิครับ กันเนอร์กันเนอร์ กันเนอร์
ไปแล้ว
กันเนอร์ กันเนอร์ กันเนอร์
เอาเรื่อง
กันโลด
กัดโลด งั้นระวังระวังระวัง
อุ้ยไม่ทะลุไม่ทะลุไม่ทะลุ
ไปเบ่งไป
ไม่ทะลุไม่ทะลุ
เรื่องกันเนอร์
ไม่ทะลุไม่ทะลุไม่ทะลุ
อ๋อตัวใหญ่
โอ้
ไม้แรกตาไม้
เซตย่อสู่เหย มันอุ้ยโดนยิงมาแล้วด้วย เซตเยสู่หยอ
แต่ละตัว โอ้ปลาโดนยิงแล้ว
น้องโดนยิงมาด้วยเนี่ย
โอเค โคตรใหญ่ โอ้โห
กลับบ้านเบลทั้งมาถัง100 โล
กัดเป็นเหยื่อเอาเหยื่อไปแล้วกัดเป็นเหยื่อยางกันเนอร์
เหยื่อหลุด เหยื่อกระเด็นไปแล้วครับกันเนอร์
ไม่เต็มคำครับโอ้โห เอาเรื่อง อย่าโน้มคันให้มัน อย่าโน้มคันหัวมัน อย่าโน้มคันหัวมัน โอ้โหจะไปโดน แมนครับแมน แมน
จำแมน65ครับ
5โอเคครับ
จำแมน65ครับผมสองเงี้ยงเลยครับผม นี่ตัวผู้เนาะ
อีกตัวนึงมันดำ
แต่ตัวที่โดดโดดโดดดีๆอะ
ตัวดำ
ฉีกแล้วด้วย
คือจากหน้าก็อย่างนี้เราก็ตัด ไม่กัดมันยังไม่ติดเลยยังไม่ติดไม่ติด
เดี๋ยวชิดป้ามันเอาแท้ เอานี่หมายถึงเข้าไปแท้นะ
สายมันพลาดนะ
โอ้ยแต่เก่งไปไม่ได้ไปไม่ได้แล้วมันติด ต้องตักแล้ว
แต่ละตัว
มันตัวเล็ก ไง
แต่ละตัว โอ้โห เหี้ยมันใหญ่งั้นเลยอ่ะ
เด็ดไหม ไหนทำได้ไงไหนน้ำได้เนี่ย
ได้แค่เกาะๆไว้เฉยๆ
โอ้โห รู้แล้วทำไมมันเหนียวไม่หลุด อีสัตว์ ไอ้ที่ไตกิ่งไปโดนนั่นน่ะ บัวตาย
มันต้องเอาขึ้นไว้ด้วยอย่าไปแกะหมดนะ อย่าไปแกะหมดอย่าไปแกะหมด
ทำไม
มันต้องมี feel ธรรมชาติด้วย
แต่มันเหม็นมากเลย คอกนกเจ้าเหรอ
ไม่รู้จักกันแล้ว น่าตีปากที่ผาย
ไอ้นี่มันอะไรขึ้นเป็นดอกเป็นดอกเป็นดอกอะไรกี่มันดำๆคืออะไรไม่รู้
อันไหน
นี่ที่ขึ้นเป็นดอกเป็นดอกเป็นดอกนะ
เฮ้ยดอกจอก นู่นนู่นนู่น ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ เอานะ เอานะใส่ผ้าระวังงอนมันอ้าปากกระดาษ มันติดไปน้ำเข้าทีมัน ลองจะดีดใส่ผ้า ถูกต้องถ้ามันมานี่เราก็ แล้ว เล่นได้เอาขึ้นมาให้คันโก่งไว้ตลอดเวลา
ทักษิณเหรอ กี่เมตรแต่เก่งเราเนี่ย
ดู2 เมตรกว่า เห็น ตีที่ชิดลูกหน่อย อย่าห่างเยอะจัด ดี หน้าตรง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแน่นอน ร้อนนะ
ย้อนครับ
เรียบร้อยแน่นอน
ใหญ่ด้วย
ลูก คันให้โก่งไว้ตลอดเวลา เปิดเด็กเอา อย่างนี้เล่นได้เล่นคันได้พี่ ระวัง เปิดเด็กเล่นเอาได้ให้คันโก่งตลอดเวลาไม่มีหลุดหรอกหลุดยาก เล่นเลยเล่นให้หมดก่อนมันเกาะไว้มันเกาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงจะตีตัวก่อน
นี่ตัวเมีย
ตัวผู้ ตีตัวก่อนมันอยู่คู่กันสองตัวเลย นิ่ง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 
โอ้โหไปโดนจอก
ทำนิ่งทำขึ้นนิ่ง
แล้วมันก็แม่นไปโดนจอกเลยนะ
สวย บอกแล้ว โอ้โหสวยบอกช้อนลูกมันต้องอย่างนั้นตีมันได้ตามสั่งน้อยหัวหน้า เล่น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 ไว้เล่นไว้ก่อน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  เล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อน
มาแล้วครับ
ตีให้มันได้ตามสั่งมันก็จะเป็นตามสั่งนะ เนี่ยอย่างเงี้ยจุงได้สบายให้คันโก่งไว้ตลอดเวลาพี่เนี่ย อย่างนั้นล่ะ เก็บสายสั้นหน่อย นี่มันปลาดำนี่หว่า
ปลาดำน้ำมานะ
ปลาดำน้ำ เบาๆเปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกนิดนึงเปิดเบรกช่วยหน่อยเปิดเบรกช่วยหน่อย ตัวเมียแม่งประทับใจทุกตัว ตีมันได้ตามสั่งเลยครับ
ซิมิตัวไตไหมครับ
หัวอะไรนะ ชูชื่นชูชื่น
โอ้โหหัวเป็นงูเห่าเลยวะ
ไปตรงนี้เดี๋ยวเอา gripper ไปหนีบให้สองตัวเลย เดี๋ยวปักออกก่อนถือก่อนเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเอาปักออกก่อนอันตราย ที่ไหนวะ คิมไหน ตอนนี้ กัดแน่ไหม ถ้ามีช่องมันกัดแน่ อะไรนี้ น้ำขึ้นไม่เป็นไรตีได้ตีก่อนเลยนะ เสียมา งัดเดียวโอ้ขาไม่ไหมงัดเดียว งัดเดียว งัดเดียวงัดเดียว งัดเดียวอยู่วะ อยู่งัดเดียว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  งัดเดียว งัดเดียว งัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียว โอ้ยตัวไม่ได้โตอะไรเลยนะ เฮ้ยปัดเฮ้ย
ปะคอก อะไรนี่อะไรนี่ดู จะเอ๋
พักเจ้าพักเจ้า เด็กต้องแล้วต้องแล้วต้องแล้วครับ โอ้เหยียบเต็มแล้ว โอเค
ตัวผู้ตัวผู้
โอ้โห
คอกคอก ไม่สีเหมือนปลาลังเนาะ โอ้คอก ดูหัวดิ
คอกก็เป็นคอกแบบเบบีใหม่ๆ ตีตัวไหมตีตัวปะหรือว่าปล่อย
ได้กลมอยู่
มันก็มันไล่ลูกปลาอยู่ด้านนอกหมดเลยนะมันไล่ลูกปลาอยู่
เงื่อนที่แข็งที่สุดมาแล้ว เหยื่อผมไปไหน
นี่ไงเหยื่อมันตกแล้ว
ขออีกหน่อย
เดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยว
ขออีกหน่อย
อ๋อ ตีตัวห่าง
เมื่อกี้ห่างเกินเหรอ
ห่างมาแล้วตีห่างกัน
คอกยิมนาสติกอีกแล้ว
ขาดหมดบัตเบดก็ตายเนี่ยมันก็ดันใส่อยู่ บัตเบดมันตายเลย คอกมันดุคอกนี้
กด
ก็เดินเลย
ผ่ากลางวงเลยนะ
กัดทั้งสองตัวเลยป่ะ
จิบด้วย
มาแล้วเก็บแล้วคิดไปเลยคิดไปก่อน หลอกไป
ครับ
เรือกันเยอะแล้วเสียตายอยู่จบ
น้องดูดพี่เหรอ <coughs> ใช้ดีนะ
โอเคตีกันตีกันตี
ปล่อยครับปล่อยเลย